โยสวัสดีครับแฟนครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอ กับคุณลูกค้านานๆจะมาที อาจงก็มาจากเดี๋ยวตัวเองอยู่ดอยแม่สวยใช่ไหม
ดอยวาวี
ดอยวาวี วาวีกับดอยวาวีกับดอยช้างนี่คนละดอย
อืม หมู่ตำบลของวาวีแต่ดอยช้างเป็นหมู่บ้านหนึ่งไง
อ๋อ
หมู่บ้านชนเผ่าที่
ตัวเองเป็นอยู่ดอยวาวี
อืม
แต่หมู่บ้านนี่คือดอยช้าง
อืมใช่ ก็บ้านวาวีอ่ะ
บ้านวาวี
ตำบลวาวี
ก็ อยู่ข้างบนดอยน่ะเย็นดีแต่ข้างล่างเนี่ย
ร้อน
ร้อนมากเลยตอนนี้ก็ร้อน ร้อน ถ้าทางนี้ก็เรียกร้อนหาพ่อหาแม่บ่ได้ โอ้มีขี้หูด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขอเวลาสักครู่ ใช่ไหม ใช่ไหมเอาละใช่แล้วครับ ขอบนอกไม่มีนะครับแต่ว่าขอบในมี โดยเฉพาะตรงโซนตรงกลางผมแซะ งัดได้ไหม แซะแล้วก็งัดช้าๆ แซะแล้วก็งัด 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 มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างด้านข้าง ระหว่างด้านล่างด้านบนก็คือ เหมือนตัวยูแต่ว่า จะเอาออกเข้าได้ยังไง อีกเรื่องหนึ่งนะเราค่อยๆครับ ผมแซะเอาตรงด้านข้างก่อนยังไม่เกี่ยวกับด้านล่าง แซะด้านข้างขวาออกก่อน ตอนนี้ไปถึงขอบแก้วหูแล้วครับ ก็ง้างออกได้เรื่อยๆ โอเค โอเค เย้ โอ้ออกอย่างที่ผม ดีใจมากเลย โอเค อ๋อให้หนอ โทษโทษโทษ เป็น ติ่งเนื้ออ๋อเบาๆเบา
แห้งๆเหรอ
มาก เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นมุม โค้งเกินไป เอาขี้หูนี่ออกก่อน ก็ประมาทไปนิดนึงครับ ดีนะว่าไม่ได้อยู่ในขอบแก้วหู อ่ะเอาชิ้นนี้ออกมาก่อน ตัวนี้แหละครับที่หลุดและขาดออกมาจากตอนแรกอะทำให้เรื่องมันแม่ยุ่งยากเล็กน้อยอ่ะนี่ไงดู
อื ม โอ้
แต่ไอ้ตรงที่ตัวเองเจ็บเมื่อกี้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ คุณลูกค้าน่าจะใช้ข้าวต้นบัตรพยายามสีแต่ว่ามันเอาออกไม่ได้นะครับเพราะ มันเป็นรูน้อยๆแล้วพอเอาข้าวต้นบัตรไปถูตรงเนี้ยมันก็จะเจ็บตรงขอบรอบนอกซึ่งก็
อืม
มีอาการเขาเรียกว่าเป็นรอยอักเสบนะครับ
เหรอ
เสร็จแล้วพอเขาเอา เครื่องมือไปโดนตรงนี้ก็เจ็บเลยอ่ะ
โอ้
มันไม่ใช่เป็นแผ่นเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นพื้นผิว คือเป็นตรงส่วนโค้งอ่ะ แล้วไอ้ส่วนโค้งเนี่ยมันส่วนโค้งมันเล็ก ยังไงตัวข้าวต้นบัตรที่ตัวเองไปทำมันแทรกตัวเข้าไปไม่ได้หรอก
อ๋อของเรา
แต่ตัวเองก็รู้สึกคันแล้วตัวเองก็จะแทรกมันเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แค่นั้นแหละ
เราใช้คัตเตอร์แบบใหญ่ๆนะ
ใช่ แล้วมันก็เลยทำให้อักเสบแล้วพอเขาไปเกาแล้วตัวเองก็เลยเจ็บอ่ะนี่ไง
อ๋อ
พอตัวเองเจ็บเขาก็เลยลดน้ำหนักลงมาพอลดน้ำหนักลงมาก็ไม่เป็นไรแล้ว ก็นานๆทำกันทีบางที เป็นบางทีผมก็ลืมครับเรื่องนี้เกิดจากความประมาทของผมเอง ลูกค้าก็เลยเจ็บตอนนี้ไม่เจ็บแล้วอ่ะตอนนี้หายอื้อแล้วใช่ไหม
อ๋อ
นี่ไงชิ้นสุดท้ายที่ดึงเมื่อกี้รู้สึกสบายเลยใช่ไหม
ลงเลย
ใช่ ตอนนี้ผมจะ ด้านขวาบนด้านขวาล่างหมดแล้วนะตอนนี้เราก็จะมาที่ ด้านล่างซ้ายกันดูว่าเป็นยังไงผมเริ่มเสาะด้านล่างก่อน ที่เหลือจากขาดตอนด้านล่างขวานะครับ อ๋อมีปัญหาไหม เอ้า ตรงนี้ก็เป็นหลุมนะครับ ก็เห็นเห็นเนี่ยแหละครับ แต่ก็มีปัญหาแฮะ มันเป็นแค่ติ่งนะครับ เอ๊ะทำไมเป็นแผ่นอย่างนี้เนี่ย ปกติมันจะไม่ เป็นคนละแผ่นคนละชุดกับเมื่อกี้นี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องที่เกิดกันคนละเวลา แต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะเอาออกได้ง่ายอะครับ เพราะว่าหนึ่งแสงไปถึงเครื่องมือไปถึง โย่ดึงออกมาแล้วครับจบ นี่ไง
อืม
ก็จบ ก็ไม่มีปัญหาครับเราก็เขี่ยขุยๆออกมาเลย ตัวแกก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม โอ้ ยังมีแอบอยู่อีกอ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นแผ่นที่ แซะได้ เบาๆใช่ไหม สุดท้ายก็ไปถึงมุมที่ เล็กอยู่ดีอ่ะ เราก็นึกว่ามันจะออกมากับอีมุมนั่นแหละ โอเค ไม่น่ามีปัญหาครับ เดี๋ยวเราค่อยๆคีบเขาออกไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ ไอ้หลุดออกมาแล้ว ไอ้ยา เอาไปโดนอีนั่นอีกแล้ว เบาๆเบาๆโอเค ต้องขอโทษด้วย ไม่ได้ปลายไปทิ่มนะครับแต่ว่าไอ้ตัวตอนหนีบเนี่ย เครื่องมือก็ไปโดนในจุดที่ มันอักเสบอยู่มันก็เลยเจ็บ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ด้านขวาเดี๋ยวก็มาด้านซ้ายกัน
อ๋อนี่พี่ไม่ล้างเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิ
เหรอ
เดี๋ยวค่อยล้างเขาหมายถึงเขาจะเอาด้านซ้ายตรงเนี้ย อันนี้เขาเรียกด้านล่างอันนี้ด้านข้างขวาอันนี้ด้านบน
อ๋อ
เราเอาโซนล่างขวาแล้วก็บนเนี่ยออกหมดแล้วตอนนี้เราเหลือแต่โซนซ้ายไง
อืม
ดูว่าโซนซ้ายมีไหมเดี๋ยวเราค่อยล้าง โซนซ้ายมีอะไรไหม ไม่มีขี้หูไม่มีอะไร ไม่มีเดี๋ยวผมใส่น้ำยาแล้วก็เกาเกาเกาแล้วก็ล้างเลยนะครับ มา โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ ตัวนี้ เกาก่อน ตัวนี้เกาก็เกาให้ขี้หูที่เป็นเม็ดบ้างเป็นผลบ้าง ให้มันละลายออกมานะครับ <coughs> ค่อยๆละลายค่อยๆเกาไป ว้าว ใช่ไหม โอเคโอเค เย้ โอ้แม่เจ้า ใช่ไหมโอ้สุดยอดเลย ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะใช้สำลี สำลีเราก็จะปั่นเป็นเล็กๆบางๆเราจะทำแบบเดียวกับเครื่องซักผ้าที่มีแกนกลางเป็นตัวหมุนแต่เราจะใช้ ตัวสำลีเป็นแกนกลาง ส่วนรูหูนี่ก็เป็นเหมือนถังซักครับส่วนขี้หูก็คือ เสื้อผ้าที่เราต้องเอาคราบ ที่เสื้อผ้าติดกับถังหรือว่าติดกันอยู่ข้างในออกมาให้หมดเลยครับ โอเค แล้วก็ปั่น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  ปั่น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  ปั่นปั่นปั่น ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ถูอย่างนี้เจ็บไหมอีตรงเนี้ย
ไม่ครับ
ไม่แล้วนะโอเค ตรงนี้เจ็บไหมไม่เจ็บนะ
ไม่ครับ
โอเค ก็ขี้หูก็ละลายออกมาหมดแล้ว
พี่เดี๋ยวพี่ปั่นลึกๆหน่อยนะ
ได้สิตอนแห้งก่อนได้ไหม
ขา ใช่
ตอนนี้มันเปียกอยู่ถ้าปั่นลึกเดี๋ยวจะเจ็บหู เดี๋ยวจะค่อยๆลองปั่นและทิ้งน้ำหนักดู คุณลูกค้าก็ชอบให้เข้าไปถึงขอบแก้วหูโอเค ตอนนี้เราทำอยู่ที่ขอบแก้วหูแต่ต้องเบาๆนะครับเพราะว่า เขามีความชื้นของ น้ำยาละลาย ถ้าทิ่มไปแรงนี่อาจจะทำให้อักเสบและบาดเจ็บได้ ใช่ ใช่ใช่ ขี้หูตรงที่เราแคะมาออกหมดแล้วตอนนี้ผมจะทำให้เป็นปมนะครับเพื่อเอาน้ำยาออกก่อน แล้วก็เอาขี้หูที่เหลือออก เป็นปมแล้วนะครับตอนนี้ เป็นปมแล้วก็คับแน่นอยู่ตรงกลางหูโอเค ได้ ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอก ที่เป็นเม็ดเป็นอะไรก็หลุดออกมาหมดแล้วครับโอ้มีเส้นผมด้วย เส้นผมนี่น่าจะติดอยู่ด้านนอกแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ข้างในก็ ยังมีความชื้นเหลืออยู่เล็กน้อยแต่เราก็จะเริ่มปั่นข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้มองเห็นเลยนะครับ มองเห็นแก้วหูเราก็ทิ่มเข้าไปเลยครับ ระยะห่าง ที่สัมผัสกับแก้วหูเนี่ย คือระยะปลายของสำลีเนี่ยตอนนี้ติดแก้วหูนะครับแต่ว่าไม่เกิน5 มิลถึง8 มิลลิเมตรนะครับไม่ถึงเซนนะครับ แต่ถ้าทำปลายมันนุ่มมากๆเข้าไปเซนกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ต้องเรียวเล็กมากเลยแต่อันนี้ยังมีความชื้นอยู่โอ้ดูเหมือนยังมีความชื้นอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมก็ต้องขออีกรอบหนึ่ง จะขออีกรอบหนึ่งนะขออีกรอบหนึ่ง ก็คุณลูกค้าเนี่ย มีหูที่ ชอบใช้คอตตอนบัดถูแรงๆ แล้วก็ปั่นแรงๆแต่ขณะเดียวกันอ่ะ บางส่วนก็จะบางบอบบางแล้วก็อักเสบอยู่บางส่วนก็ไม่เป็นไรอย่าง ส่วนที่ไปโดนนั่นน่ะ ตรงนั้นโดนทีก็จะเจ็บนะครับเราก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงแต่ก็ใช้สำลีนี้ ให้ไปปั่นตรงนั้นได้และทำความสะอาดได้นะครับ แต่ส่วนอื่นเนี่ยถูไปไม่เป็นไรเลยอ่ะโอ้แข็งแรงมาก มันก็มีที่ตรงแข็งแรงกับที่บอบช้ำครับ แต่ที่แน่ๆคือถ้าใช้สำลีอันใหญ่เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสามารถที่จะไปปั่นเอาในส่วนที่ ตรงแก้วหูหรือขอบแก้วหูได้เยอะนะครับเพราะว่ามันก็เสี่ยงมากเลยเพราะถ้าทิ่มผิดสักมิลหนึ่งก็เจ็บหูปวดหูได้ครับเพราะมันคือแก้วหู ดูจากตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่น ด้วยอันยาวๆแหลมๆไปอีกรอบหนึ่งนะดูนะ เย่ ดู โอเค ใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ถึงแก้วหูขอบแก้วหูแล้วครับประมาณ1 เซนเลยครับ แล้วผมก็ทำการปั่นอย่างเงี้ย ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆเย่ ไม่ใช่ปั่นไปปั่นมาแบตหมดนะ เอาละตอนนี้หน้าไม่มีปัญหาละข้างนี้ก็โล่งละ ป่ะเดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันดีกว่า เย่ไปข้างนู้นกัน โล่งแล้วเนาะ โจเราก็มาข้างขวากันอีกครั้งหนึ่ง ข้างขวานี้ดูด้วยสายตาไม่มีอะไรเลย มองไปถึงแก้วหูนะครับก็ไม่มีอะไรแต่พอเราไปเคลียร์จริงๆถดึบ ตัวที่แอบซ่อนอยู่ก็หลุดออกมาแล้ว โอ้ตรงนี้เป็นรอยถลอก เอาเล็บไปเกามันเหรอ
ไม่เกามั้ง
แล้วเอาอะไร
คัดต้นบาท
คัตเติ้ลบัดอย่างเดียว แล้วไม่มีรอยอย่างนี้ได้ตรงนี้เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บหน่อยนึง
ตรงนี้มันเป็นเนินนะครับที่ปั่นทีไรก็จะมาติดเนินตรงนี้และไอ้ตรงเนี้ยหลังเนินตรงเนี้ยเนี่ยหลังเนินตรงเนี้ย ที่ตัวเองก็จะคันอยู่ตลอด นี่คือขี้หูครับ โอ้ย เอาละ ปัญหาก็คือเราจะเอาไอ้ขี้หูหลังเนินเนี้ยออกโดยไม่ให้เจ็บได้ยังไง ออกมาแล้ว1 ชิ้นนี่นะครับเดี๋ยว ให้ดูก่อนนี่ไงนี่ เห็นไหม
อืม
เอาออกไปทีละชิ้นแล้วค่อยแซะแล้วงัด ตัวเองรู้สึกใช่ไหมว่ามันเหนียวมาก
อืม
ตอนนี้เราต้องระวังนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าข้างนู้นเราพลาดแล้วก็ทำให้เจ็บไปสองรอบ เพราะเราประมาท ข้างนี้เราต้องทำไม่ให้เจ็บนะครับ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าพฤติกรรมเนี่ยมันมีอยู่แล้วไม่ใช่ว่า เกาตรงอื่นแล้วมันไม่เป็นไรพอเอาน้ำหนักเท่ากัน เจ็บแน่นอนโอ้ มาต่อกันครับเมื่อกี้แบตหมด ตอนนี้ผมก็จะ เดี๋ยวกันนะผมบิดมุมก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่บิดมุมเนี่ยไฟมันไปไม่ถึงพอไฟไปไม่ถึงนี่ ให้เก่งไงมันก็แคะกันไม่ออกหรอกครับ แต่พวกที่แคะหูตัวเองได้นั้นน่ะแล้วก็ออกมาได้นี่คือ เขาหลับตาแล้วเขานึกถึงสภาพหูเขาออกนะครับ ไอ้พลังสภาวะขนาดเนี้ย มีแต่จอมยุทธเท่านั้นที่จะกระทำได้นะครับหมายถึงเขาสมาธิดีมากครับ แต่ไม่รู้ว่าคนแบบนี้จะไปแคะหูคนอื่นได้ไหมก็น่าจะได้นะเพราะว่าเขาแคะหูตัวเองได้เนี่ยทั้งที่มองไม่เห็น ผมว่าเขาแคะหูคนอื่นน่าจะเป็นเรื่องง่ายอะครับ เพราะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็แคะหูเองไม่ได้นะ เอ้าไปไหนวะ ก็เสียงดังกุกกักกุกกักแต่ผมยังเอาออกไม่ได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีมุมดึง ตอนนี้มีมุมละเดี๋ยวผมจะลองดึงดู ไปไหนวะ เอ้า เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆหายไปไหนวะ ผมค่อยๆวางเครื่องมือไป เดี๋ยว อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ นี่ไงนิดเดียวเองนี่ไง ที่อยู่หลังเนินเมื่อกี้
อ๋อ
รู้แล้วใช่ไหมว่ามันคันเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะลองเกาอีกนะครับว่าข้างหลังเนินมีอีกไหม ด้านซ้ายล่างไปแล้วด้านซ้ายบนมีไหม ก็ไม่มี ด้านบนผมกำลังเขี่ยด้านบนบริเวณนี้ มีไหมนะมีไหมนะ ก็ไม่น่ามีครับ ถ้าไม่มีก็ดีครับ โอเค เราก็บิดมุมอีกนิดนึงเพื่อดูว่ามีมุมที่เราจะสามารถ เห็นอะไรกันได้อีกไหม โอเคอ๋อมีมุมนิดหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมก็จะค่อยๆแซะไปนะครับ แซะไปทีละนิด ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะชิ้นใหญ่หรือเปล่านะ เป็นเล็กๆบางๆอยู่ อ๋อเป็นเศษของเมื่อกี้เนี่ยครับ ไม่มีปัญหา ตรงนี้เราจะเกาเบาๆนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำยาเข้าไป อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ขี้หูใหญ่อะไร หลุดแล้วครับ ตอนนี้เราจะใส่น้ำยาแล้วนะครับ ด้านในขอบแก้วหูก็ไม่มี ด้านบนด้านล่างหมดแล้วครับตอนนี้เราจะไปเกาในส่วนที่ มันเป็นผงหรืออะไรให้มันละลายออกมานะครับ มาเรามาเกากันดีกว่า ตอนเกาเนี่ยเราก็ต้องระวังไอ้จุดที่ มันเจ็บนะครับไอ้จุดที่ไม่เจ็บก็เกาธรรมดาไปเลย ส่วนไอ้จุดที่หลังที่มันเจ็บเนี่ยเราก็จะให้ เลยหลังเนินไปแล้วก็เกาเอานะครับ แต่ก็จะไม่ขูดอะไรเยอะเพราะว่า ถ้าไปโดนอีตรงเนินเดี๋ยวมันก็เจ็บอีก ค่อยๆทำครับไม่รีบไม่รีบ เราไม่รีบ ถ้ารีบเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้โหโห ใช่ เดือนนี้ผมมีโปรแกรมเยอะเลยนะในชีวิตนะ อย่างเนี้ยทุกคืนก็จะดูบอลโลกวันละคู่ ส่วนพรุ่งนี้อ่ะ 7 โมงเช้านะผมจะแห่ขี้หูขี้ตาไปที่สวนตุง เพื่อไปถ่ายกีฬาสีนักเรียนโรงเรียนท6ซึ่งจะ ไปตั้งขบวนพาเหรดแล้วก็เดินจากทไอ้ตรงสวนตุงเนี่ยไปที่ประตูเชียงใหม่ โอ้มันต้องสนุกแน่นอนเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวผมก็จะได้เดินแล้วก็ดูไปด้วยดีกว่านะ นั่นสิ แปลกทำไมเขาไม่ตั้งที่ประตูเชียงใหม่แล้วเดินเข้ามาหาสวนตุงเอา กับตั้งที่สวนตุงแล้วก็ไปที่ประตูเชียงใหม่ นะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ ผมก็จะไปจอดรถสวนตุงก่อนแล้วกันแล้วก็จะ ถ่ายได้ยังไงก็ได้เพราะว่าผม ก็ไม่เคยไปถ่ายอีลักษณะของไอ้โรงเรียนท6ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่าเด็กๆจะแต่งตัวกันเลิศได้ขนาดไหนเพราะว่า แต่เป็นครั้งแรกนะที่ผมรู้สึกว่า จะใช้คำว่าอะไรเดีย มัน มันมีการ ให้เงินสนับสนุนโดยปกติเนี่ยกีฬาสีเนี่ย นักเรียนเขาจะได้เงินรับสนับสนุนจากผอ.โรงเรียนจากทางโรงเรียนเนี่ย งบประมาณก็ในแต่ละปีก็ไม่ได้เท่ากันแต่ละโรงเรียนก็ไม่เท่ากัน อย่างสามัคคีที่ผมได้ฟังล่าสุดเนี่ย แต่ละสีได้สีละ 40,000 บาท มี5 สี 4 5 20นั่นหมายถึงโรงเรียนก็ให้เงินสนับสนุนไป 200,000 บาท แต่ สามัคคีก็คือโรงเรียนของรัฐนะครับแต่ท6นี่เป็นโรงเรียนของเทศบาลนครเชียงราย เทศบาลนครเชียงรายเท่าที่ผมไปสืบมา ผมไม่รู้ว่าไอ้โรงเรียนท6เนี่ยมันมีกี่สีนะครับ แต่ว่าสีหนึ่งเนี่ย ได้เงินค่าที่จะเอามาทำตรงนี้อยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ ถ้าหมายถึงว่าถ้ามี4สีนะ7 4 28นั่นก็คือเกือบ 300,000 นะครับ แล้วก็จะทำให้ คือตอนนี้พยายามจะทำท6เนี่ยให้เป็นโรงเรียนดีเด่นแล้วก็เป็นอะไรที่ให้นักเรียนเรียนมาแล้วก็มีรุ่นมีพวกมีพ้องอะไรตอนนี้ เพราะถ้าพูดถึงสามัคคีเนี่ยเขาสร้างบรรทัดฐานแล้วก็สร้าง เครือข่ายโครงข่ายของศิษย์เก่าสามัคคีไว้ทั่วจังหวัดนะครับเพราะว่ามันตั้งมาเป็น100 ปีเนาะ ส่วนโรงเรียนเนี่ยมันตั้งมาถึง ยังไม่ถึง30 ปีครับดังนั้น ไอ้โครงข่ายทางไอ้นี่ก็ยังอาจจะมาเทียบกันไม่ได้ แต่ความพยายามแล้วก็แข่งขันกันในเรื่องเชิงวิชาการเพื่อ ให้ เยาวชนในท้องถิ่นมีความรู้ความสามารถนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ อันนี้ผมก็เลยสนับสนุนครับถือว่าการแข่งขันแบบเนี้ย จังหวัดได้ประโยชน์คือไม่ว่าจังหวัดไหนถ้ามีการแข่งขันด้านการศึกษาแบบเนี้ยเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยพัฒนาหรือเยาวชนเนี่ยพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศเนี่ยนะ มันเจ๋งอะ่ะ โดยที่การพัฒนาสู่ความเป็นเลิศก็อยู่บนพื้นฐานที่ เด็กๆก็จะสนุกและมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของ ในเขตเทศบาลคือพอถึงตรงนี้จริงๆเนี่ยน้องๆก็ควรภูมิใจนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของในการสร้างวัฒนธรรมและก็อารยธรรม ที่เราจะทำกันอยู่ในเขตเทศบาลและในจังหวัดเชียงรายนะครับจริงๆเนี่ยหลายๆโรงเรียนเขาก็มีกีฬาสีนะ ผมเองอะพอรู้ข่าวผมก็อยากไปนะแต่ว่าบางทีบางโรงเรียนมันไกลไง ที่ผมมาถ่ายได้ก็คือไม่เกิน4 โล 5 โลผมก็มาถ่ายเล่นได้ อย่างดำรงอย่างโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนอบจเนี่ย มัน มันอยู่ห่างจากบ้านผมมาเข้ามาเล่นกันที่สนามกีฬาครับแล้วบ้านผมกับสนามกีฬาถ้าเอาไม้บรรทัดวัดเนี่ยก็แค่2 โลเองอ่ะ2 กิโลอ่ะ คือผมเดินไปเนี่ยเดินไปถ่ายรูปสบายเลยแต่ส่วนใหญ่ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ ส่วนอีกอันนึงก็ไอ้โรงเรียนสามัคคีเนี่ย ถ้า นับจาก หน้าบ้านตัดผมหน้าบ้านผมเนี่ยแล้วไปส่งที่หน้าสามัคคี มันก็ประมาณ4 กิโล800 เมตรไม่เกินอ่ะอยู่แค่เนี้ย ที่ตอนนั้นผมวัดจากไอ้รถเก๋งรถมอไซค์อะไรนะที่ผมลองวัดดูนะ ไม่รถเก๋งกับไม่มอไซค์ไม่รู้มันไม่เท่ากันมันน่าจะเป็นเพราะว่า มอไซค์มันเลี้ยวโค้งตัดในได้แคบกว่าระยะทางมันก็เลยยาวกว่ามั้งมันแคบกว่าสั้นกว่า ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่กลับกันเลยนะถ้าวัดเอาจาก ไอ้ที่หน้าหมู่บ้านนะแล้วก็วัดไปถึงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไม่ถึง4 โลนะครับ แล้วก็อีสนามกีฬาก็จะไม่ถึง ใช่สนามกีฬาก็จะไม่ถึงไอ้2 โลอ่ะ แต่ถ้าวัดทางเข้าอย่างเดียวระหว่างทางเข้าสนามกีฬากับทางเข้าหมู่บ้านนี่ ก็ ไม่ถึงกิโลนะครับ ประมาณ 700-800 เมตรเองอะ นึกภาพกันออกหรือยังครับ ถ้านึกไม่ออกลองนึกภาพไอ้เนี่ย เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ เดินจากจุดหนึ่งไปอีกโค้งมุมตึกหนึ่งไปอีกมุมตึกหนึ่งอ่ะ เดินอย่างนั้นละ2 รอบอ่ะถึงสนามกีฬาครับ ถึงทางเข้าเลย เพราะตัวสนามกีฬาเนี่ยทางเข้าเขาก็ประมาณสัก 500-600 เมตรเนี่ยครับ แล้วก็มีบ้านคนเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เยอะแยะมากเลยอ่ะ ตอนนี้ข้างในก็แบบ ผมปั่นเนี่ยไปถึงขอบแก้วหูเลยนะครับ เจ้าของนอนนิ่งนี่แสดงว่ามันอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมซับความชื้นออกมาหมดหรือยังเนี่ย ความชื้นออกมาหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะทำ สำลียาวๆเลยนี่ว่าแล้วสำลียาวอ่ะดูนี่นะ ที่เขาบอกว่าตัวเองอ่ะว่าเขาจะเอาไม้อ่ะเอาไม้อันนี้นะ ก็ มีคนถาม ว่าไม้เสียบลูกชิ้นอันนี้ก็จะบอกว่าเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาทำ ก็ปั่นได้เห็นไหมครับ โอ้ลืมไปไม่ได้ให้ดูตอนที่ จะหมุนไม้เสียบลูกชิ้นอ่ะ เอาตอนสำคัญดีกว่าตอนพันมัน ตอนพันมันเนี่ยสำคัญสุดครับจำไว้เลยนะครับตอนพันไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย ให้มันยาวแล้วก็พันให้มันประมาณเนี่ยประมาณขนาดเนี้ยเซนครึ่งแล้วก็บีบแน่นๆตรงโคนนี่เลยบีบแน่นๆบีบให้เขาม้วนตัวก่อน บีบแน่นๆแล้วเดี๋ยวมันก็พันกันไปเองนะแล้วบีบตรงนี้แน่นอย่างเดียวเลยครับเห็นไหม บีบจนแน่นอย่างเงี้ย ดูนะเห็นไหม ตอนนี้แน่นละ แล้วปลายเขาอยู่ตรงนี้จำปลายไว้นะครับแล้วนี่คือส่วนที่จะเข้าไปในหู คือเราก็รู้เลยว่าไอ้ปมเลยปมนี้มาปุ๊บเนี่ยมันคือ เป็นสำลีทั้งนั้น และอีปลายเรียวๆอย่างเงี้ยครับมันเข้าไป1 เซนอย่างเงี้ย ทิ่มโดนแก้วหูก็ไม่เจ็บครับ ถึงแม้จะไม่เคยแคะก็ไม่เจ็บนะ เพราะว่าปลายเนี่ยปลายมันนุ่มมาก อ่ะแต่นี้เราก็ไปปั่นครับเห็นไหม ความรู้สึกมันก็พันกันพอดีอะ ฟินครับฟินทำให้คนอื่นก็ฟินทำให้ตัวเองก็อาจจะยากหน่อยนะครับเวลาทำปลายแบบเนี้ยแต่ถ้าแคะหูตัวเองได้เนี่ยก็คือไม่ต้องทำยาวหรอกครับ ทำเองคนเดียวปุ๊บมันก็คงไม่เอาไอ้ส่วนแหลมของ ไม้เสียบลูกชิ้นไปที่หูตัวเองให้เจ็บแน่ คลิปนี้ดูเหมือนเราจะต้องจากกันแค่นี้แล้ว ก็คุณลูกค้าก็หายคันแล้ว ไม่มีอะไรแล้วเนาะ หายคันแล้วนะคุณลูกค้าพยักหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขี้หูรวมๆกัน ป่า มาดูขี้หูรวมๆกันนี่ไง ขี้หูรวมของเรา โยโอเคนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ